คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับที่ผมทำที่ผมได้นำเรื่องราวของสินค้าจีน สินค้าที่นำเข้ามาขายในประเทศไทย ถ้าพูดถึงชามตาไก่นี่หลายคนก็ต้องรู้จักเพราะว่าชามตาไก่นี่อยู่คู่กับ คนไทยมานาน ผมเองก็เคยใช้นะครับผมเองก็เคยใช้ คือชามตาไก่นี่ก็ต้องบอกว่า เราผลิตเองนะครับผลิตเอง ก็ขายเองภายในประเทศ แต่ถ้าว่านับตั้งแต่มีระบบสินค้าออนไลน์เข้ามานี่ ก็ทำให้คนไทย เริ่มที่จะไปสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ พวกชามตาไก่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มีราคาถูก คือจีนเนี่ย ก็ต้องพูดตรงๆนะคือเขามาขายตัดราคาเลยแหละ ขายชามตาไก่ใบละห้าบาทนี่ มันก็ทำให้ผู้ประกอบการไทยนี่ย่ำแย่ครับย่ำแย่ สินค้าหลายอย่างของจีนไม่เฉพาะชามตาไก่ที่เข้ามาขายในประเทศไทยมันมีราคาถูก เพราะว่า สินค้าของจีนอ่ะ มันไปขายในยุโรปไม่ได้ขายในสหรัฐไม่ได้เพราะว่ากำแพงภาษีมันสูง ก็เลยต้องหันมาตีตลาดในแถบอาเซียนนะครับโดยเฉพาะประเทศไทย งานนี้นะครับสินค้าที่ไทยผลิตเองมามาอย่างยาวนานชามตาไก่นี่ก็เห็นบอกว่าโรงงานหลายโรงนี้ก็เริ่มปิดตัวลง พอแบกรับต้นทุนไม่ไหวยอดขายก็ตกต่ำ เนื่องจากสินค้าจีนเข้ามาตีตลาด โอ้ไม่อยากจะคิดเลยครับอนาคตจะเป็นอย่างไร คือสินค้าหลายอย่างเนี่ยของไทยมันก็เริ่มที่จะหายสาบสูญไปเริ่มที่จะปิดตัวลง เนื่องจากจีนเข้ามาตีตลาดเข้ามาเจาะตลาด โดยเฉพาะพวกสิ่งทอนี่ก็ ย่ำแย่ คือเราไม่มีมาตรการอะไรป้องกันเลย ไม่มีมาตรการอะไรป้องกันสินค้าเหล่านี้เลย ไม่มีภาษี ไม่มีการควบคุมสินค้า สั่งซื้ออะไรมันก็ง่าย นะครับสั่งซื้ออะไรมันก็ง่าย ก็ประหนึ่งว่าตอนนี้น่ะ จีนเนี่ยพยายามที่จะ เป็นเจ้าอาเซียนเจ้าตลาดของอาเซียนเลย ซึ่งผมก็ อธิบายไม่ถูกนะครับว่า ถ้าสินค้าบางอย่างของเราที่ได้หายสาบสูญไปจากสังคมไทยจริงๆเนี่ย โรงงานปิดตัวเนี่ย อะไร มันจะเกิดขึ้นนะครับเราต้องหันไปใช้สินค้าจากต่างประเทศ ก็ต้องยอมรับนะสินค้าจีนบางตัวเนี่ยอาจจะไม่มีคุณภาพนะครับ ขอย้ำนะว่าสินค้าบางตัวอาจจะไม่มีคุณภาพ แต่สินค้าบางตัวเขาก็มีคุณภาพและก็ราคาถูก ซึ่งก็แน่นอนว่าด้วยเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้ คนไทยก็ต้องคือว่าง่ายๆคือต้องรัดเข็มขัด อะไรที่มันราคาถูกอะไรที่มันพอใช้ได้อะไรที่มัน พอที่จะซื้อได้พอที่จะจับต้องได้นี่ก็ต้องรีบซื้อมานะครับ ก็ต้องยอมรับกันตรงๆแหละสินค้าไทยนี่มันบางบางตัวนี่มันก็มีราคาแพง มันก็มีราคาแพงแต่ในปัจจุบันนี้ คนไทยมีตัวเลือกหลายอย่างไม่ว่าจะซื้อสินค้าอะไร โดยเฉพาะสินค้าจากจีนเนี่ย มีตัวเลือกหลายอย่าง มันก็เลยทำให้ กิจการธุรกิจ แบบครัวเรือน ธุรกิจระดับกลาง ก็ไปไม่รอดครับ ก็ต้องปิดตัวลง แม้กระทั่ง กิจ กิจการใหญ่ๆอย่างเงี้ยอุตสาหกรรมหนักๆอย่างรถยนต์นี่ก็ มีเจ้าสองเจ้าแล้วที่ต้องปิดตัวลงแล้วก็บางเจ้าก็จีนเข้ามาเทคโอเวอร์ไปแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องพูดถึงยี่ห้อละก็คงจะทราบกันดี ซึ่งสาเหตุหลักๆอ่ะมันก็เกิดจากพฤติกรรมของผู้ใช้ที่ เริ่มมองหาสินค้าราคาถูก ผมก็เสียดายนะถ้า ชามตาไก่ที่อยู่คู่กับคนไทยมานานต้องปิดกิจการลงต้องปิดตัวลงนี่ ผมก็รู้สึกเสียดาย เพราะว่ามันคล้ายๆว่ามันเป็นสัญลักษณ์อ่ะ เพราะว่าสมัยสมัยแต่ก่อนอ่ะสมัย อ่าไม่ใช่สมัยแต่ก่อนละ คือเวลาไป ตามบ้านเพื่อนเนี่ยไปเที่ยวบ้านเพื่อนนี่ เวลาไปทำอาหารกินกันเนี่ยบางคนก็ว่าเอาชามตาไก่มาหน่อยเอาชามตาไก่มามานี่หน่อยเอาชามตาไก่มาตักหน่อยมันกลายเป็นคำติดปากไปแล้วนะครับมันกลายเป็นคำติดปากไปแล้ว แต่ถ้ามันจะหายไปจริงก็รู้สึกเสียดายรู้สึกใจหายนะครับ